ต่อท็อป
อะไรครับ ต่อ12 รู
เฮ้ยสุดยอดได้แหละ
ไม่แย่
โชคดีนะ
แต่มีแค่6 ลูกนะ
6 ลูกก็
โอ้ยแย่แล้วเนี่ย
ได้ ลูกเท่าไหร่อ่ะ
ลูกละเท่าไหร่วะลูกละ15,000โคตรเบาเลย
<laughs>
ต่อ
มันเอาไว้
แค่มีไว้ประดับ
มันเป็นอะไร air strike เหรอมันเป็นอะไร
ใช่มัน air strike มันเป็นเอาไว้ใส่เครื่องบิน
อ๋อ
แต่ตอนมันดีแต่ตอนมันดีเร็วอยู่นะ
มา
ใช่ตอนมันโหลดเร็ว
วิทย์อันนี้ซาโอต้องเล่นปลายนอกปะหรือว่ามามาก่อน
ใช่ มันจริงๆถ้าโอมันควรจะอยู่แบบประมาณนั้น เพราะว่ามันยิงตรงนี้ได้
ไปเลยกา
ไหนให้ซาโอไป
ดัน AB ให้ทะลุทะลวงไปเลยนะหนู
ผมต้อง ดูให้ดีฮะดันไม่ถือบกนี่ ชาปนกิจทันที
เอา
ไปก่อนไปก่อนเลยวิทย์
โอ้ยนี่ก็เล็งสุดสุดตัวแล้วนะมันได้แค่นี้แหละ
ดูควันเนี่ย
เรือมันเร็วได้เท่านี้
เฮ้ยอย่ายิงมันตกใจยิงทำไมเรา
เมาส์ลั่นตรงนี้
เมาลั่นเมาลั่น นี่แนวอ่ะ
มันอยู่ตรงนี้นะ อยู่นี่
ใช่ เราเข้าก่อนมั้ง
เข้าแคป
มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะได้แคปอะ เฮ้ยเกลียด
ได้
มิโน อยู่ฝั่ง
มิโนอาจจะควันก็ได้นะฮะ
เชื่อใจไว้
เนี่ยขอควันเข้ามา
ควันไม่ได้
ว่าถึงควันควันก็มา
เอ้ยฝั่งนู้นได้เป็นเกลิงนะถ้าควันอ่ะเพราะว่าเกลิงควันนานน่าจะควันให้มิโน
ระวังไว้
ควันลากมาแล้ว
โอ้กิลิงควัน20 วิอ่ะป่ะวะลากผมนานมากอ่ะ
ลากนานอ่ะลากให้มิโนได้สบายอ่ะ
เพราะว่ามีโนเรดาร์เดี๋ยวทางนั้นอ่ะ
ใช่ใช่อาจจะเป็นไปได้ จะเข้าไปลึกอะเพราะว่า10 โล
เรดาร์10 โล
10เหมือนกัน
นานนะ1 นาทีเลยนะ
ใช่เกือบนาทีถ้ามันใส่ส่วนเสริมมา
เดี๋ยวรอให้
จริงเหรอโอ้นานจังวะ
นานนานนานกว่ามิดนานกว่าไอเดมอยอีกเรดาร์
โอ้ช้าเลยอ่ะ ไปปลาหินเนี่ย
เราก็ปู
ปลาหิน
โดน detect แล้ว
แล้ววิค่าอยู่ตรงนี้ ใช่ถ้าวิกาโดนก็ได้อยู่ตรงนั้นแหละ
ออยไม่เข้าแคปนะคะ คุณแสนเพราะว่าออยไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แสนไหนแสนอยู่นี่
ไม่ใช่คุณแสน
แสนอยู่นี่
คุณบาส ถอยหลังได้ปะ
เฮ้ยโดน detect ว่ะวิทย์
เราอยากลองถอยหลัง
ผมวิ่ง
วิ่งมาตรงนี้แล้วนะคะอยู่ตรงนี้
น่าจะตรงนี้ถ้าพี่เจมโดนอ่ะน่าจะตรงนั้นอ่ะ
ประมาณ
โดนแน่เรดาร์จ๋า
สปอร์ตละ ผมดูสปอร์ตละ
มันเข้า cap แล้ว
แคป
โดนเรดาร์โดนเรดาร์
โดนเรดาร์เหมือนกัน
ไอวิทเดมอยไล่ตูดแล้ว
ฉันต้องการเห็นตัวยู่หยาง
ยิงไม่เน่ไม่
spot ให้ไม่ได้อะสิพยายาม spot
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกไปก่อนตัวเองอ่ะโอ้โดนเครื่องบินโอ้อีกแล้ว
ไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ ลือค่าอยู่นี่
โอเค
โอเค ควัน
ควัน
เวเนเวเนเวเน
ควันเวเน อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวจับอยู่ตรงนี้
ผมต้องออกว่ะ
โอ้พับบิกก็มา
โอ้โห
เอาเดมอยให้ตายก่อน
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยพี่ระวังรีพับลิกยิงนะมันกลับได้นะ
มันอยู่ใน
ตรงนี้แล้วยูซ่าอยู่ตรงนี้แล้ว
ว่าแล้วออยว่าแล้วมันคือมิโน8เท่าไหร่นะ
โอเค
มิโนเท่าไหร่
15,000
10 โล10 โล
ไปอยู่ไม่แย่ผมจะโดนไม่โดน detect แล้ววิทพี่ว่าพี่ไม่โดน
มันอยู่ใน cap
ไม่โดนใช่ไหมน่าจะวิ่ง
ไม่โดน
น่าจะกลับละ
พี่ยิงมีพี่บิกต่อเลย
ยิงมันยิงมันให้หนูหน่อย
โหลดอยู่ปืนโหลดอยู่
โอ้ยโดนอีก
มีพวกพี่บิกยิงผม
ออกมาก่อนก็ได้
เวนนี
ไอ้จัด จบเกมอ่ะ
โอ้ปกติก็เล่นยากเลยมันเจอเครื่องบินอีกแล้ว
หลุดนะ
โซนหน้าเป็นของตัวเอง
บอกแล้วให้เล่น52ไม่มีโซน
แค่ท่าตอบ
เอสซิล่าหลุดแล้วครับ
ไม่ได้
หลุดผมหลุด
โอ้โน
โอ้ กูเข้าไปเลยไม่นะ
มาแล้ว
เอาคุณเดดิวอยู่นี่นะอยู่หลังเดมอยเลย
มันปล่อยเครื่องบินใส่พี่อยู่เนี่ย
ถ้าพี่โดนต่อได้ไหมอ่ะถ้าพี่โดนต่อตาย
ทำไมตีเบียนหลุดเลยดิ
เอ้ยซีเบียนหลุดเหรอ
หลุด
ไม่หลุดไม่หลุด
เอาเหรอ เอาโดนถึงเข้าไป
เฮ้ยเราได้แคปว่ะมันต้องงี้ดิ
สวยครับ
52มันทำไม่ได้อะวิทแต่ชิ
อย่าให้มันชนผมไอ้นี่
มันจะชนใช่ไหม
เอาไง
มันสู้ไม่ได้มันก็จะชนอะ
ใจผมอยากขึ้นแล้วอะ
ใจเย็น
โอ้ผมยิงตอนนี้
พับปิดให้ตุยก่อนนะคะ
ติดเกาะอะไรวะเนี่ย
ดีมอยเอา AP ยิงได้ไหมฮะยิงสัตว์เลย
มาแล้ว
ได้ฮะแต่ติดเกาะอยู่แป๊บนึง
มีตัวหน้าหมด
มันไม่ควรจะติดอ่ะหินมันอย่างไกลเลยติดได้ไงก็ไม่รู้
เจ้ายิงอยู่เจ้ายิงอยู่ตื่นตัวแล้ว
นี่โนทอเขาหนีเราเข้าอ่ะผมไม่เห็น
หนูไม่เห็นเหมือนกัน
รีบปิดเลย
เรื่องอยู่ ได้
หนูพอ
เรื่องแล้ว
ใช่ปะนั้นหนูเข้าเลยนะคะ
ปืนแปดปืนแปดปืนสองโอเค
อยู่มุมอีกมุมนึงยิงมาเลย
ตายแล้วล่ะ
ช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิง
เฮ้ยโดนต่อหรือเปล่าโดนต่อหรือเปล่า
หายก่อน
เออตายก่อน
จาก
แกคิดจะพีชีพกันเหรอ
โอ้ยจะหนี
มี
เปิดเลยเปิดกันที่
ใช่
เดี๋ยวต่อไหลมา
ผมโดนกันดิลืมเหมือนเดิมเลย
อ๋อมีโดทอไม่เอาเรดาร์มาว่ะ
ควันเหรอ
ควันนะ
ก็สบายเลยสิ
บาย
แล้วโหลดเอทีเลย
พร้อมยิง ถ้าอยากยิงหลังกรอบบอกได้ผมมีเรดาร์
เฮ้ยใจเย็นไม่ต้องเปิด
พี่รอซับนะ
วิ่งอยู่
นี่เดี๋ยวมัน
โอเค
ผมวิ่งด้วยความเร็วแสงอยู่
โดน detect โดน detect
นี่นะผมเปลี่ยนไปให้ทีก่อน3 วิ
นี่
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว เดี๋ยวมาออกเดี๋ยวมาเดินหน้าเหรอ
ไปเอามิโนทอร์กัน
ดีจ้าไอพอด
ไม่คิดจะหนีแต่กลับกล้าเข้ามาหากันเหรอ
แวะ ก่อนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมาเข้าเหรอ
มันอยู่ไม่ได้จะโดน airstrike ผมไปเรื่อย
เออพี่ยังอยู่ได้เลยน้องพี่ถอยไปเดิน พี่ถอยไปถอยเดินหน้าถอยเดินหน้าอยู่อะ
มันอาจจะไม่อึดเท่าพี่เจมส์ไง
ไอ้มันต้องมาขอทนอยู่วะ
ลงไปหามิโนทอร์แล้ว
แต่ไม่มีความเป็นทนไงเห็นว่ามันเดินหน้าออกมาเลยนะเว้ย
เออจบแล้วมันอ่ะคิดสั้นนี่หว่าเนี่ยผมได้กระโดดเรียวใหม่แล้วผมอะ
โอ้ยเดี๋ยวดูกลับไปช่วย
เฮ้ยรีบฆ่ามัน
คุณบาส
เออ
อุ้ยสวย
อุ้ยต่อมาจากข้างหลัง
อุ้ยตายปะเนี่ย
ยอดไปเลย
รอดอยู่รอดอยู่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายน่าจะโดนเบเนเก็บ
โอ้แม่งหลอยหลังเหรอ ไอเลวไอไม่ดี
อยู่ข้างล่างค่ะอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้
พี่เจมส์อาจจะต้องหันกลับไปนะ
ตอนไหน
ไปตรงนั้นใช่ไหม
ไปกัน
ต่อค่ะ
ใช่ใช่
ได้
อยู่ตรงนั้นอยู่ในนั้นอะ
เจวิ่งหา
อุ้ยโอ้
พี่ไปแตกก่อดีป่ะ
อยู่ข้างล่าง
ได้
แม่งมีสองชุดไอเวน
ไปเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวออยการแคปให้
อะไรวะติดก่อยแล้ว
แกอายุยัง
วิ่งมาแล้ววิ่งมาตรงนี้
โอ้
หรือไม่งั้นต้องปล่อยฮิเดนอ่ะกันแคปเอไว้เพราะว่า
ผมก็มีก่ออ่ะ
หรือเราจะแค่การแคปพอไม่ต้องไปไหนเนาะการแคปพอใช่ไหม
ทำนี่หว่า
ก็ได้
การดีกว่าเนาะ
ยังไงก็ได้
โอเคกว่าปะ
เพราะผมยิงตัวเล่นฟรีได้
ซาโอ
เดี๋ยวออยขึ้นไป
ซาโอไม่นะครับซาโอ
สปอตต่อ ฉันก็กลัวชิบหายมิโนทอร์ว่ามันไม่เรดาร์
ไม่รอดแล้วเนี่ย
โดน detect ว่ะเปิดได้ได้ปะ
เอาเลยเลย
เสียงน้องออยเบามาก
เออ
เบากว่าเพื่อนใช่ไหมเพื่อนเสียงดังกว่าใช่ไหมต่อมาค่ะต่อมาค่ะ
ยิงไม่ได้เดี๋ยวไปยิงหลังก่อให้ไทยเถอะ เกิดละ
Torpedoes direct front.
หนีไปขึ้นไปข้างบน
มาต่อน้ำลึกนี่อยู่หลัง
โอ้ย
อยู่หยาง
ไปยิงเลยดูน้อยใครช่วยได้ไหม
ไม่ได้
ต่อ
รถ
หักเข้าหลังเกาะมาเลยคุณบาสหักขึ้นมาหลังเกาะนี้ดีกว่าไหมอะแบบเนี่ยเอามันอยู่
ข้าอยากให้ผมจะรู้สึกขอบคุณอย่างมาก
แบบเสียงหลบไม้
เดี๋ยวนะ
อับเบาแบบนั้น500
ผมยกกลับก่อนนะผมยก
เดี๋ยวมาอยู่หลังเกาะเอาว่าจะดีกว่าตุย
กลับก่อนก็ได้
รีบฆ่าคนเดียวได้ไหมมันจะตายเพราะเครื่องบินมันเนี่ย
อยู่พยายามอยู่
ทำไมว่าน้องอย่างนั้น
ปืนมันมีแค่นี้อ่ะ
ดีๆถึงกับยิงเลยเนี่ยยิงปืนแล้ว
นี่มันยิง
หมดเลย
เฮ้ยมันออกมาแล้วค่ะ
ผมปืนหันอยู่
จะตายแล้ววะ
อะไรก็ได้เจลลิ่งผมว่าผมควร
อยากจะอยู่ขึ้นมาอีก
โอ้ไปโดนต่อได้ไงวะเฮล
ตายซะก็ได้ลิ้วโอเคนาที
โอ้ไม่ได้ข้างหลังอีกไปก่อนเลย
เดี๋ยวนะ
เอาเลยทุกคนผมต้องมีชีวิตรอดผมต้องหลบยอย่างก่อนนะตอนเนี้ย
แต่ไว้ทำตัวพี่ไหวดังสายน้
พี่ไม่โดน detect ตอนนี้
เลขสุดระยะ
พี่สับความเร็วอยู่
ขึ้น
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตอนนี้
ไอ้
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอาเรื่อง
52มันทำไม่ได้อะวิทย์
เอา
เอ้ยเอาแล้ว
อยู่ที่คนหลังคนขับเมย์อยู่ที่หลังวางงาน
อยู่หลังพวงมาลัยหรือเปล่า
เออ
แล้วเมื่อกี้วิทย์อยู่หลังพวงมาลัยมันเป็นยังไงวิทย์บอกพี่ดิ
ตอนนั้นมันเยอะเกินหรือเปล่าครับ
ยีได้นะเว้ยโดนต่อโดนนะ
โอ้เรื่องของฉัน
มีสวนขิงไว้หลังบ้านขิงไปขิง
สวนขิงเต็มเลย
อ๋อคุณดูไม่เยอะเพราะว่าเสียงมันหายแน่เลยอะ
อ๋อเหรอเสียงหายเหรอ
เออเสียงพี่ออยในไลฟ์หาย